มาตามสืบกันครับว่าใครคือ Phanes กันแน่
และถ้าสรุปจริง ๆ แล้วเนี่ย Phanes คือคาชิน่าปลอมตัวมา เอ้ยหรือว่า Phanes ลงมาแสดงงิ้ว ไม่น่าใช่นะ หรือ Phanes ไอ้เหี้ยขายเหล้า นี่คนนี้จะเป็น Phanes นะ คุณยายลั่วซินนะครับผม peak ในระดับที่เรียกว่าคนขายเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่แถวๆนี้เนี่ย อาจจะเป็น Phanes ได้เฮ้ยลุงคนนั้นหายไปไหนแล้ว เขาไปทำงานหรือเปล่าแบบไปเป็น Phanes ลุงคนนั้นอยู่ไหนวะ ลุงขายเฟอร์นิเจอร์ไปไหนอะเฮ้ยลุงลุงขายเฟอร์นิเจอร์หายวะเชี่ยหรือว่าใช่วะ เนี่ยใครเนี่ย ลุงใครเขาอาจจะเป็น Phanes ก็ได้ ลุงเป็นใครครับเนี่ย เฮ้ยนี่มันหมวกหมวกของ Phanes นี่ โอ้โห เบ็ดตกปลาที่ Phanes ตก เพราะว่าสีมันต่างจากสองอันนี้นะครับ อันนี้เป็นสีดำ อันนี้ทฤษฎีทฤษฎีอันอันนี้กางเกงใน Phanes <laughs> มันก็จะวับวับแวมแวมหน่อย น่าจะกางเกงใน Phanes นะโหอันนี้ อันนี้ที่อุดหู Phanes ไอ้ไม้นี่ไม้จิ้มฟันนี่หว่าของ Phanes นะ เออ หลังคาบ้าน Phanes นี่หว่า เฮ้ยตรงนี้นี่ที่อยู่ Phanes เลยเนี่ย อันนี้แบบ Phanes ก็แบบมายืนตกปลาตรงนี้